titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้เซียวจ้านกล่าวในการสัมภาษณ์กับ จี คิว ว่าเขาอยากจะขึ้นรถไฟใต้ดิน เดินเล่น และไปช้อปปิ้งจริงๆ แต่เขาก็กลัวว่าตัวเขาเองจะสร้างความโกลาหล และสร้างปัญหาให้กับผู้อื่น การสูญเสียอิสรภาพ เป็นราคาที่ต้องจ่ายของการมีชื่อเสียง ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ช่องภาพยนตร์ ซี ซี ที วี หก จะออกอากาศหนังเรื่อง จู่เซียนกระบี่เทพสังหารในคืนนี้ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาที ที่กำกับโดยเฉินเสี่ยวตง นำแสดงโดยเสี่ยวจาน หลี่ซิน เมิ่งเหมยฉี ถังอีซินและคนอื่นๆ แม้ว่าพรสวรรค์ของเขาจะธรรมดา แต่เขาก็ยังดื้อรั้นและมุ่งมั่น ทำให้เขาก้าวไปสู่เส้นทางที่ไม่ธรรมดา สู่การเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้ ซี ซี ที วี ดอท คอม ยังได้ประกาศว่า ละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ในปัจจุบันได้แก่ ตำนานจ้างไห่จวน ม่านมุกและม่านโยก และปีจีน รวมถึงละครที่เสร็จสมบูรณ์แล้วเช่น รหัสแห่งแม่น้ำในช่วงเทศกาลเชงเม้ง สื่อชุนบรอดคาสต์ แฟมิลี่ เป็นต้น ละครแนวสืบสวนสมัยใหม่ แฟนตาซีอันเร่าร้อน ตำนานหญิง ความรักในเมืองและอื่นๆ คุณชอบละครแนวไหนมากที่สุด ตั้งแต่การปรากฏตัวของเซียวจ้านทอด ในงานมิลานแฟชั่นวีค ในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว พร้อมคำเชิญที่เขียนด้วยลายมือ โมเดลที่ทำด้วยมือเป็นพิเศษตามฤดูกาล และรองเท้าสุดพิเศษที่จะอยู่ตลอดไป ไปจนถึงโมเดลที่ออกแบบโดยทอด บนพรมแดงในปีนี้เพียงรุ่นเดียว ปีนี้ชื่อของเขาติดอยู่ในการประกาศ โฆษกระดับโลกคนแรกอย่างเป็นทางการ ของทอด นี่คืออิทธิพลด้านแฟชั่นของเซียวจ้าน ล่าสุดค่ะ ทอดได้เปิดตัวแคมเปญใหม่ว่า เซียวจ้าน brand ambassador ระดับโลก ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งใหม่ ได้ตีความแคมเปญโฆษณา ประจำฤดูกาลใบไม้ผลิ ฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ของทอด นักแสดงและนักร้องชาวจีนเซียวจ้าน เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของทอด มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และชื่นชมคุณค่าของแบรนด์ ในด้านงานฝีมืออันยอดเยี่ยม ความสง่างามเหนือกาลเวลาของแบรนด์ เพื่อถ่ายทอดทัศนคติร่วมสมัย ต่อไลฟ์สไตล์ชาวอิตาลีของทอด ปัจจุบัน ตำแหน่งของเขาในฐานะ โฆษกระดับโลก เซียวจ้านได้แสดงแคมเปญโฆษณาทอด Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเขาได้ตีความคอลเลกชันใหม่อย่างหรูหรา ด้วยการสวมใส่ผลิตภัณฑ์ อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ทอดยินดีต้อนรับ โฆษกแบรนด์ระดับโลกคนแรกเซียวจ้าน และมีการประกาศอย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์ทั้งหมด เช่น Facebook อิน Twitter เวยป๋อและเว็บไซต์อื่นๆทั่วโลก ตั้งแต่เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ในเวลาเพียงหนึ่งเดือนกับอีก หก วัน เซียวจ้านก็นำเซอร์ไพรส์มากมายมาสู่ผู้ชม แน่นอนว่าแฟนๆมีความสุขมาก และในงานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิเซียวจ้านมีจำนวนผู้เข้าชมสูงเกินหนึ่งล้านคน ซึ่งก็น่าทึ่งอย่างมากค่ะ ความสำเร็จของเซียวจ้านไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากความพยายามของตัวเขาเองแล้ว หลายคนอาจจะถามว่าเขามีทุนใหญ่สนับสนุนเขาอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า และใครคือคนสำคัญในอุตสาหกรรม ที่ให้ความสนใจกับเซียวจ้าน และทำไมเขาถึงได้รับความนิยม ดังที่เราทุกคนทราบกันดีว่า เซียวจ้านเป็นสมาชิกของเอ็กไนหยุนลี ในสังกัดของหลองตันนี หรือว่าจีจีวา เขาเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และเพิ่งเปิดตัว ด้วยการแสดงความสามารถพิเศษ Bunning Boy ในปี สองพันสิบห้า ด้วยอายุ ยี่สิบห้า ปี เซียวจ้านสำเร็จการศึกษาสาขาการออกแบบ ระดับมหาวิทยาลัย และทำงานเกี่ยวกับการออกแบบก่อนที่เขาจะเดบิวต์ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเซียวจ้านในเวลานั้น เขาไม่ได้มีความโดดเด่นในหมู่นักแสดงมากนัก เขาไม่มีความได้เปรียบทั้งในด้านอาชีพ หรือด้านอายุ ในฐานะหัวหน้า คุณหลองตันนี่ไม่เป็นมิตรกับเขามากนักในรายการ และยังได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่ดี กับเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถึงกับเกือบจะระงับเขาด้วยซ้ำ โชคดีที่เซียวจ้านมีจิตใจที่เข้มแข็ง เพียงพอและทำงานหนักที่เพียงพอ ที่สำคัญก็คือ เขามีความสามารถเพียงพอในการร้องเพลงและการแสดง ทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงต่อไป ต่อมาเขาก็ได้ปรากฏตัวในละครเรื่อง Superstar Academy และรับบทบาทสนับสนุนในละคร เช่น เรื่องฮ่องเต้ที่รัก แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับความนิยมมากนัก แต่เขาก็ได้ขัดเกลาทักษะการแสดง และความคิดของเขาอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันสิบเก้า ละครเรื่องเฉินชิงลิง ทำให้เซียวจ้านกลายเป็นคนดังสุดฮอต ในวงการบันเทิงไปทั่วโลก แม้ว่าเขาจะประสบกับเหตุการณ์ สองสองเจ็ด ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในปี สองพันยี่สิบ และเข้าสู่ปีที่มืดมนที่สุด แต่ในไม่ช้า เขาก็กลับมาเป็นที่สนใจของผู้ชม และกลับมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง หลังจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาชีพของเขาค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผลงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ที่เขามีส่วนร่วม ก็ได้รับเสียงวิจารณ์เชิงบวก และได้รับการยกย่องอย่างสูง เช่น The Wolf หมาป่าจอมราชัน ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน เอ็ดฟอร์ด คุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก อดีมและอดีม วันที่ฝันเริ่มต้น ลำนำกระดูกโยก และแสงส่องรักข้างกายเป็นต้น ในฐานะนักแสดง เซียวจ้านได้พิสูจน์ตัวเอง ด้วยบทบาทและผลงานของเขา และตอบแทนแฟนๆของเขา เมื่อพูดมาถึงจุดนี้ แล้วใครคือคนสำคัญในอุตสาหกรรม ที่คอยผลักดันและให้ความสนใจกับเซียวจ้าน ให้เขากลับคืนเข้าสู่วงการบันเทิง แน่นอนว่าไม่ใช่คุณหลองตันนี่อย่างแน่นอนค่ะ แม้ว่าเธอจะพาเซียวจ้านเข้าสู่วงการบันเทิง แต่ในประวัติศาสตร์ที่ยากลำบากของการมีชื่อเสียงโด่งดังของเซียวจ้าน เจ้านายใหญ่ เพียงคนเดียว ในอุตสาหกรรมที่ชื่นชอบเซียวจ้านก็คือ คุณเฉาหัวอี ประธานของซินลี่มีเดีย ซึ่งมีทุนใหญ่อยู่เบื้องหลังของเขา หลังจากที่เซียวจ้านได้รับรางวัล นักแสดงชายยอดเยี่ยมแห่งปี ในงานเหวยปอไนท์ปี สองพัน ยี่สิบสาม เขาก็ได้กล่าวขอบคุณ คุณเฉาหัวอี้เป็นพิเศษ ในการกล่าวตอบรับ ในฐานะประธานของซีรีส์มีเดีย คุณเฉาหัวอี้ยังเป็นโปรดิวเซอร์ที่มีชื่อเสียงในประเทศจีนอีกด้วย เริ่มต้นจาก The Wolf หมาป่าจอมราชัน รวมถึงเฉินชิงลิง และละครเวที เรื่องอดีมและอดีม คุณเฉาหัวอี้ได้จัดหาทรัพยากรเหล่านี้ให้กับเสี่ยวจาน นอกจากนี้ อีเหวินซิน ยังเป็นโฆษกและเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิต จากคุณเฉาหัวอี้อีกด้วย และผู้จัดการส่วนตัวของเสี่ยวจาน ที่ชื่อจางจิง ก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลเสี่ยวจาน โดยการสนับสนุนจากคุณเฉาหัวอี้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ความนิยมของเสี่ยวจานและเหตุผลที่เขา สามารถอยู่ในอันดับต้นๆมาหลายปีนั้น เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของเขาเอง ท้ายที่สุดแล้ว มีตัวอย่างมากเกินไป ในอุตสาหกรรมบันเทิงของผู้คนที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงแต่ก็ไม่ได้รับความนิยม ในฐานะที่เซียวจ้านไม่ได้จบเอกการแสดง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงและการเต้นบนเวที การแสดงสด หรือการแสดงในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ความแข็งแกร่งของเขานั้นชัดเจนมาก และไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ เส้นทางสู่ชื่อเสียงของเซียวจ้าน เต็มไปด้วยการขึ้นขึ้นลงลง และความท้าทายมากมาย แต่ในที่สุด การทำงานหนักและพรสวรรค์ของเขา ก็ทำให้เขากลายเป็นดาราที่มีชื่อเสียง โด่งดังในที่สุดบนเวทีดารา แห่งวงการบันเทิง เซียวจ้านได้กลายเป็นไอดอลของผู้คนนับไม่ถ้วน ด้วยเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ และความสามารถที่โดดเด่นของเขา และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ